เนี่ยพอกูพูดเนี่ยกูขึ้นเลย มันมันเจ็บช้ำมันบอบช้ำนะสำหรับคนทำทีมเนี่ย ผมไม่ได้ทำเล่นๆนะถ้าไม่แน่จริงเนี่ยทีมงาน เก้าสิบ นาทีทีมงานกัปตันแป๊ะทีมงาน Success Sport เนี่ยทีมงานพี่โต้งเนี่ยเขาไม่จัดเงินล้านหรอกครับ นะครับอย่าคิดว่าพวกผมไม่รู้นะครับ ผมบอกได้เลยน้องๆที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับอย่านะฮะอย่าล้อเล่นกับระบบกัปตันแป๊ะนะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี กัปตันแป๊ะทุกทุกท่านครับสำหรับ อี พี นี้อาทิตย์นี้บอกได้คำเดียวครับว่าอย่าเล่นกับระบบกัปตันแป๊ะนะครับบอกแล้วนะครับถ้ารายการไหนที่มีโลโก้กัปตันแป๊ะโลโก้ เก้าสิบ นาทีของจริงครับนะครับมาอย่ามาล้อเล่นกับระบบของพวกผมนะครับเนื่องจากดราม่าที่จังหวัดอุบลนะครับเป็นฟุตบอลอุบลเนี่ยซึ่งรายการนี้ผมจะเป็นต้นแบบนะผมใช้คำว่าจะเป็นต้นแบบในอนาคตผมจะคัดเลือกแต่ละจังหวัดจังหวัดเนี่ยจะหายอดทีมแต่ละจังหวัดเนี่ยเข้ามาชิงเงินล้านกันนะครับนี่เป็นจังหวัดแรกและเป็นต้นแบบที่ผมและทีมงาน เก้าสิบ นาทีรวมไปถึงทางพี่ต้าเองนะครับที่จะเขาเรียกว่าจะเป็นต้นแบบในการจัดลองลองดูก่อนนะครับแต่ก็ยังมีดราม่านะซึ่งพวกผมเองเนี่ยเน้นย้ำนักย้ำหนาว่านะครับหากนักเตะท่านใดที่ไม่ได้อยู่ในจังหวัดอุบลไม่ได้เกิดในจังหวัดอุบลอย่าลิเข้ามาเตะอย่าคิดว่าพวกผมจะไม่รู้นะครับถึงบอกว่านะครับอย่าเล่นกับระบบ
อย่าเล่นกับระบบ
นะครับเนี่ยนะครับพอเช็คออกมาในรายการฟุตบอล เก้าสิบ นาที XBT Club by Success Sport นะครับเป็นสนามที่สี่นะนะทีมงานบอกว่าที่สี่ที่อำเภอเดชอุดมมีดราม่ากันเกิดขึ้นมาผมจะบอกเลยว่าผมเสียใจกับเจ้าของทีมนะซึ่งเขาไม่ได้รู้ด้วยว่าเฮ้ยไอเด็กตัวเนี้ยแม่งมาหลอกอย่างเงี้ยเออนะครับนี่คือดราม่าสดๆร้อนๆนะครับซึ่งกติกาก็ต้องบอกว่าทางทีมงานของพวกผมเองเนี่ยได้เขียนขึ้นมาได้จัดตั้งขึ้นมาและบรรยายขึ้นมาชัดเจนอยู่แล้วว่ามึงถ้ามึงจะมาเตะรายการกูเนี่ยมึงต้องเป็นคนจังหวัดอุบลนะเว้ยต้องเกิดที่นี่เท่านั้นรวมไปถึงถ้าเป็นเขยอุบลต้องมีทะเบียนสมรสนะครับซึ่งพวกผมเองก็ระบุไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับอ่ะนะครับแล้วที่บทลงโทษของพวกผมเนี่ยนะครับทีมงานผมทีมงานเก้าสิบนาทีทีมงานพี่ต้าเนี่ยระบุไว้ชัดเจนเลยนะครับเนี่ยฮะถ้าใครผิดกติกาเนี่ยปรับแพ้ทั้งทีมนะครับ นะครับปรับแพ้ทั้งทีมนะครับผมไม่ได้ทำเล่นๆนะถ้าไม่แน่จริงเนี่ยทีมงาน เก้าสิบ นาทีทีมงานกัปตันแป๊ะทีมงาน Success Sport เนี่ยทีมงานพี่โต้งเนี่ยเขาไม่จัดเงินล้านหรอกครับนะครับอย่าคิดว่าพวกผมไม่รู้นะครับพูดมาแล้วขึ้นเลยนะรวมไปถึงไอ้ที่ไปทำอะไรที่โค้ชโค้ชคิวอีกอะโอ้โหแม่งอะไรดราม่ากันอะไรสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอ่ะนะครับพูดมาแล้วขึ้นนะครับซึ่งย้อนกลับไปก่อนนะครับบทลงโทษของรายการเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าโดนโทษแบนหนึ่งปีหนึ่งปีเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเรา ได้รับการแจ้งนะครับว่ามีผู้ทำผิดกติกาซึ่งผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้แหละว่าเกิดขึ้นที่สนามที่สี่ที่อำเภอเดชอุดมนะครับซึ่งรายการนี้ใช้ชื่อว่านะครับลำโดมซุปเปอร์คัพนะครับโดยที่ปัญหาเนี่ยพบเจอคือการแจ้งว่าบัตรประชาชนนะครับบัตรประชาชนหายแล้วทำใหม่ซึ่งมาทำที่จังหวัดอุบลโดยที่จริงแล้วเจ้าตัวเนี่ยไอเด็กคนนี้มันไม่ใช่คนจังหวัดอุบลเกิดอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษเพียงแต่ว่านะครับมาถ่ายบัตรประชาชนเหมือนใครที่เคยเตะบอลอบตแม่งจะอ๋อเลยแม่งเนี่ยผมก็เคยผ่านมา
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
นะครับถ่ายที่จังหวัดอุบลแล้วก็พยายามจะเอามาแบบอีแอบอีแอบอ่ะเหมือนว่าเฮ้ยแม่งฝ่ายจัดเขาไม่ตรวจหรอกแม่งประมาณนี้นะครับโดยการกระทำดังกล่าวนะครับทางทีมผู้จัดเนี่ยเขาเรียกว่าได้ทำการตรวจสอบแล้วนะครับมีหลักฐานที่ชัดเจนซึ่งได้ทำการตัดสิทธิ์เลยนะครับอย่างที่ระบุไว้ในระเบียบนะครับข้อบังคับข้อตามกฎที่ระบุไว้อย่างชัดเจนนะนะครับก็ต้องบอกว่าต้องแบนนักเตะ ทั้งทีมนะครับไม่ได้แบนเฉพาะไอ้คนที่ผิดกติกาแค่คนเดียวนะครับนี่แหละครับผมบอกเลยเลยว่าไอ้เหี้ยนะครับเนี่ยขออนุญาตใช้คำไม่สุภาพนะปลาหมอตัวเดียวครับมันเน่าในบ่อเนี่ยแม่งเน่าไปหมดเลยนะนะครับอย่างไรก็ตามนะครับทีมงานผมเองทีมงานเก้าสิบนาทีเองทีมงานทางบอสต้าเองนะครับก็เห็นใจนะอย่างที่ผมผมเกริ่นไปก่อนช่วงต้นรายการนะเห็นใจแม่งเห็นใจเจ้าของทีมเว้ยผมรู้ว่าแม่งการทำทีมฟุตบอลหนึ่งทีมนี่แม่งมันนอกจากจะมีใจรักแล้วต้องมีทุนหลักทรัพย์เว้ยนะครับอืมเราว่าเสียเสียหน้าเสียเงินไม่เท่าไหร่แต่เสียหน้าเนี่ยแม่ง นะมันมันเจ็บช้ำมันบอบช้ำนะสำหรับคนทำทีมเนี่ยผมเข้าใจหัวอกเลยนะครับผมเองก็เคยนะครับดราม่าสดๆร้อนๆผมก็มีมาแอบอ้างเอาชื่อผมไปนะครับเป็นสปอนเซอร์โดยที่ตัวผมเองเนี่ยแม่งก็ให้ตังค์ไปนะเว้ยนะครับให้ตังค์ไปด้วยแต่แม่งไปบอกไปบอกน้องๆในในทีมเนี่ยว่าไม่ได้รับเงินสนับสนุนจากจากกัปตันแป๊ะโดยแม่งผมก็ใจหัวอกเลยนะครับอ่ะอย่างไรก็ตามนะเมื่อมันต้องเขาเรียกว่าต้องตามกฎกติกานะครับเห็นใจทางเจ้าของทีมซึ่งทีมนี้แม่งเป็นทีมเต็งด้วยนะครับเด็กๆในทีมเนี่ยแม่งซุ่มซ้อมกันมาระยะเวลาเนี่ยนานนะครับถ้าใครอยู่ที่จังหวัดอุบลหรือจังหวัดใกล้ๆเคียงเนี่ยจะรู้ว่าอุ้ยแม่งทีมนี้นักเตะน้องๆในทีมเนี่ยใช้การได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นยังบักที่พร้อมที่จะพัฒนามาติดนะครับทีมระดับไทยลีกระดับทีมชาติได้เลยนะครับอ่ะพลาดโอกาสสำคัญนะครับผมบอกได้เลยนะครับโทษแบนหนึ่งปีนี่ไม่ใช่น้อยๆนะสามร้อยหกสิบกว่าวันเลยนะนะครับและทุกรายการที่ เก้าสิบ นาทีนะครับกัปตันแป๊ะได้ทำการจัดการแข่งขันนี่คุณจะไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์นะครับผมบอกไว้เลยนะครับเป็นเรื่องที่น่าเจ็บใจที่สุดนะเพราะคนเดียวเท่านั้นเองนะครับและประเด็นต่อมา นะครับอีกหนึ่งประเด็นก็คือการเขาเรียกว่าลักไก่ไม่ใช่ลักไก่ไปต้มนะลักไก่แข่งเกินโควต้านะครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยพวกผมเองเนี่ยนะคอยจับตาอยู่นะที่แข่งมาสามสนามก่อนหน้านี้ใครที่รู้ว่าทำผิดกฎมึงเตรียมตัวไว้เลยนะครับเออโดยรายการนี้เราจะให้มีโควต้าการลงเตะแค่สองสิทธิ์สองสิทธิ์คืออะไรสองสิทธิ์คือสองสนามหนึ่งคนอย่างผมเนี่ยนะครับสามารถเตะได้แค่สองสนามเท่านั้นกับหนึ่งสิทธิ์นะครับถ้าตกรอบสองสนามนี้แล้วเฮ้ยแอบไปเตะให้อีกอีกอีกทีมหนึ่งอีกสนามหนึ่งเนี่ยถ้าผมรู้ทีมงานผมรู้เนี่ยตัดสิทธิ์อีกนะครับแบนอีกเป็นปีนะครับอย่าล้อเล่นกับระบบนะครับผมบอกได้เลย
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ทางทีมงานผู้จัดเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนเพื่อป้องกันเหตุเกิดเนี่ยซึ่งนะครับที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้ซึ่งผมจะทำที่จังหวัดอุบลเนี่ยเป็นต้นแบบในการจัดฟุตบอลหาแชมป์ระดับจังหวัดนะครับเพื่อนะครับอนาคตเนี่ยผมทีมงานผมคุยกันแล้วว่าผมจะเอามาชิงเงินล้านกันนะครับนี่คือต้นแบบนะครับและผมต้องจัดการมาตรฐานมาตรฐานมาตรการเนี่ยให้เด็ดขาดไม่งั้นทางฝ่ายจัดโดนด่าเละครับนะครับไม่ได้ครับเราเป็นระดับประเทศแล้วเราจะมาทำระดับเหมือนหมู่บ้านเนี่ยไม่ได้นะผมบอกได้เลยน้องๆที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับอย่านะฮะอย่าล้อเล่นกับระบบกัปตันแป๊ะนะครับ <laughs> อ่ะนะครับก็ต้องบอกว่านักเตะต้องยึดตามภูมิลำเนาที่เกิดซึ่งนะครับผมและทีมงานจะได้ตรวจสอบผ่านไทย ไอ ดี นะครับเป็นแอปนะเป็นแอปนะครับสามารถเข้าไปโหลดมาได้นะครับเป็นการเช็คได้ว่าเฮ้ยเนี่ยกัปตันแป๊ะแม่งคนที่ไหนวะพิมพ์เลขบัตรประชาชนเนี่ยก็รู้แล้วว่าเกิดที่นี่ที่เนี่ยนะครับคุณหลอกใครก็ได้หลอกตัวเองไม่ได้นะครับผมบอกได้เลยนะครับอ่ะนะครับนี่ก็ประมาณหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นประเด็นดราม่าอย่าทำนะไอ้น้องนะครับนี่แหละฮะมันเสียไปหมดเลยนะครับโดยเฉพาะผมเองเนี่ยโคตรเห็นใจเห็นใจทางเจ้าของทีมมากๆนะครับแต่ก็นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางด้านเจ้าของทีมนี้นะครับสู้กันต่อไปทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลมันมีมาเรื่อยๆนะครับน้องๆในทีมเองเนี่ยผมก็เห็นใจนะครับผมก็เห็นใจนะโอ้โหแม่งก็ต้องมาโดนอะไรก็ไม่รู้นะครับนี่แหละนะครับเพราะ ตัวเดียวนะครับฝากทิ้งท้ายไว้ด้วยนะอีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับโค้ชคิวถ้ารายการกูดังกว่านี้มึงจะไม่เผาสนามทิ้งเลยเหรอวะนะครับโอ้โหเนี่ยแค่ออกอากาศไปไม่ทันข้ามคืนแม่งไปตัดตาข่ายไปทำร้ายเสาไฟโดยซึ่งเด็กๆเขาไม่ได้รู้เรื่องเลยนะครับเนี่ยพอกูพูดเนี่ยกูขึ้นเลยนะครับถ้าเป็นรายการดังๆอย่างปาวาทะลูกหนังนี่มึงจะไม่เผาสนามทิ้งเลยเหรอวะนะครับมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำอีกเนี่ยนะครับวงการเนี่ยมันอยู่ยากเหรอวะนะครับเด็กๆที่เขาอยากมีส่วนร่วมอยากพัฒนาตัวเองเนี่ยก็ต้องมาขาดขาดโอกาสขาดคุณสมบัติขาดคนที่จะมาสนับสนุนเพราะบุคคลนะครับกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยแค่นั้นหรอนะครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากทางผู้ใหญ่นะครับที่ดูแลทางชุมชนทางนี้คอยเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะสอดส่องดูแลกันหน่อยตอนนี้น่าจะถึงทางตำรวจละเดี๋ยวเขาติดตามทางกล้องวงจรปิดนะครับเดี๋ยวข่าวจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ใน อี พี หน้าๆนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ บอกไว้เลยนะครับ อย่าเล่นกับระบบนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามไว้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้เวลาหมดหมดเวลา สวัสดีครับ